เพราะแคลเซียมเนี่ยมันจะไปเกาะที่หลอดเลือดแล้วแล้วก็ทำให้เกิดการอุดตันได้นะครับเกิดปัญหาเรื่องหัวใจวายเฉียบพลันได้เช่นเดียวกันนะครับ มีผู้สูงอายุที่ทานต้องมีภาวะแคลเซียมต่ำเนี่ยแล้วต้องมีการทานแคลเซียม แคลเซียมมีหลายชนิดนะครับ แคลเซียมชนิดที่ดูดซึมกับไม่ดูดซึม กรณีที่คุณทานแคลเซียมที่มันไม่ดูดซึมเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบอะไรบ้าง มันส่งผลกระทบต่อเลือดหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมอง เพราะฉะนั้นปกติแล้วคุณหมอจะตรวจปริมาณแคลเซียมในร่างกายเราโดยวิธีการเรียกว่าแคลเซียมสกอร์ ซี ที นะครับ โดยการทำ ซี ที สแกน ถ้าปริมาณแคลเซียมเนี่ยมากกว่า สี่ร้อย นะครับนั่นก็เป็นอันตรายที่คุณจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดสโตรกหรือมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจวายเฉียบพลันนะครับ เพราะแคลเซียมจะไปเกาะอยู่ในหลอดเลือดของเรานะครับ อันนี้หมั่นตรวจเรื่องของแคลเซียมด้วยคำถามว่าแคลเซียมแล้วมันเข้าไปแล้วมันทำให้เลือดไหลเวียนดีไหมทำให้เลือดเราไหลเวียนไม่ดีขึ้น อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะฉะนั้นมันเวลาทานแคลเซียมแล้วที่สำคัญที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะต้องทาน โดนแสงแดดนะครับ เพราะวิตามินดีเนี่ยมันจะช่วยทำให้การดูดซึมแคลเซียมเราดีขึ้นไปยังที่กระดูกของเรา โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ เพราะนั้นระมัดระวังในการทานแคลเซียม อย่าทานโดยพลการก็ควรจะปรึกษาหมอทุกครั้ง เพราะว่าแคลเซียมเนี่ยมันจะไปสะสมอยู่ในหลอดเลือดของเรา จะให้เราเกิดภาวะเกิดเลือดอุดตันในหลอดเลือดในสมองหรือในหัวใจได้ ซึ่งเป็นโรคที่อันตรายที่ทำให้เราเป็นสโตรกหรืออัมพฤกษ์นะครับ แล้วก็เป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลัน นอกจากการเกิดลิ่มเลือดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดนะครับครับ แล้วก็มีหลายท่านถามผมว่างานวิจัยที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยตัวสมุนไพรในรามายณะเนี่ยไปช่วยการสะสมแคลเซียมได้อย่างไร ผมก็ตอบโดยตรงนะครับว่าช่วยไม่ได้ครับ เพราะการสะสมของแคลเซียมเนี่ยมันเกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีในร่างกายของเราเรียกไบโอซิเมติก แต่ว่ารามายณะเนี่ยมันช่วยได้แค่ทางอ้อมก็คือว่าในการดื่มรามายนะทุกครั้งเนี่ยระบบการไหลเวียนของเลือดมันจะดีขึ้นมากขึ้นพูดง่ายๆว่าอัตราการเวียนก็มันจะเร็วกว่าปกติกว่าที่เลือดที่ไหลเวียนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นพอมันไหลได้ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอาการที่ทำให้แคลเซียมที่มันเกิดขึ้นแล้วไปสะสมอุดตันในส่วนของไขมัน หรือเกาะไขมันแล้วมันจะลดน้อยลงทันที แต่ว่าปริมาณแคลเซียมสะสมก็ยังอยู่ในร่างกายของเราอยู่ แต่ว่ามันช่วยทำให้มันไม่เกาะหรือไม่สะสมนั่นเอง เพราะนั้นก็จะทำอันตรายที่เกิดจากแคลเซียมที่เกาะในหลอดเลือดของเราเนี่ยก็เกิดขึ้นได้น้อยมากนะครับ เพราะนั้นก็เป็นส่วนช่วยทางของทางอ้อมที่ไม่ได้ทางตรง แต่ที่ที่อยากจะแนะนำก็คือว่าควรที่จะทานแคลเซียมที่มีส่วนผสมของวิตามินดีทุกครั้งนะครับ หรือทานแคลเซียมทุกครั้ง หรือพอผู้สูงอายุแล้วควรโดนโดนแดดนะครับ แดดช่วงเช้า แปดโมง เก้าโมงเช้า หรือโดนแดดช่วง ห้าโมง หกโมงเย็น เป็นแดดที่มีวิตามินดีที่มีประโยชน์ต่อร่างกายที่เสริมสร้างแคลเซียมที่มีอยู่ในหลอดเลือดเราเนี่ยไปสะสมในกระดูกเราแทนนะครับ อันนี้เป็นวิธีแนะนำที่ถูกต้องนะครับ